ไม่ได้กันเนาะ
สวัสดีครับพี่น้อง FC สุขุนันะครับผมสุขุสุขนครับผมพี่น้องอยู่ทั้งไก่ทั้งไก่ครับผมมื้อนี้กินข้าวน้ำกันครับผมหลังจากไลฟ์สดเสร็จเมื่อคืนครับผมตอนนี้ก็10
สวัสดีคร บ
โมงกว่าแล้วพี่น้อง <laughs> หัวกระตื่นหัวกระฟื้นกันพี่น้องครับ ตื่นขึ้นมาทีมงานพลุงแม่ต้อยทีมงานแม่กวา ทีมงานอีหลาบ้านนาชาแนลสาวจอย ช่างน้อยสิ ถึงมาทำความสะอาดนะครับผมทำความสะอาดเสร็จแล้วก็นะเขาให้ทำกินพี่น้อง กับพลุงนะครับพลุงเอาขยะไปทิม เก็บขยะเก็บหยังพี่น้องทำความสะอาดครัวนะ ผมตื่นมาอาบน้ำกินของมาเลย <laughs> ถ้าจะมีเวียกอยู่
สวัสดีค่ะ
นี่ครับปลาหมึกครับอาหารเช้า
จอย
ถ้าเราไปดูปลาหน่อยนะคะ
อาหารทะเล
แล้ว นี่อาหารทะเลคือกันครับผม
อืม
ไข่ปลาฉลาม
ไข่ปลาจะ
พี่น้องเด้อ
<laughs>
สวัสดีครับ พี่เขาพี่น้อง
เจ้าซอสมาใส่ทำไม
พี่เขา
เนี่ย
นี่ครับ
ซอสต้องไหน
เอาใส่หนีใส่หนีมันจะสิจำง่ายหรือเอาใส่หั่น
แม่นเอาใช้ถ้วยก็ได้ใช้ถ้วยก็ได้ มันจำไง เด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ต้อยเป็นคนจัดการให้กินครับผมกับข้าว
สวัสดีค่ะแม่ต้อยเนาะค่ะเนาะแม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์กันค่ะ
แจ่วบอง แจ่วบองก็มี
กับข้าวทุกสิ่งทุกอย่างต้องผ่านแม่ต้อยนะครับ
กินค่ะเดี๋ยวลวกอันนี้อีกแป๊บนึง
ลวกอันไหนอีกอะ
ปลาหมึก
มึงจะว่าลวกของมึงอีกเหรอหลายปัน
ทีมงานเท่านั้น
ใส่กับไม่ใส่ปวดโป๊บ่ปะเนี่ย ไม่มีละ
อืม
แต่พวกเราครับ อร่อยเหมือนเดิม <laughs> ตอนนี้นะครับผม หลังจากคุณลุงเปิดช่องเปิดน้ำไปแล้ว ผ่านมาได้1 วันตอนนี้ จะ100 subscribe แล้วครับผม
ข้าวเดี๋ยวเนาะ
ครับขอขอบคุณหลายๆครับ
แล้วก็ ถ้า 1,000 sub เดี๋ยวถ้าครบ
ที่
1,000 sub ผม ไลฟ์ครั้งที่13ประมาณเดี๋ยวรอบอสคนแจ้งได้พี่น้องเด้อ แล้วก็จะมาขอบคุณ ให้พ่อลุงทำคลิปขอบคุณนะครับ
ครับ
ขอบคุณ FC นะครับผม พี่น้องซอยสนับสนุนให้ถึง1,000 คนด้วยพี่น้องเด้อนะครับ
ครับ
ถึง1,000 คนก็แล้วก็รอยอดนาที
ช่วยกันพี่น้องช่วยกัน ช่วยกันช่วยกันครับผม
เดี๋ยวพ่อลุงผู้เดียวแล้วพี่น้อง ร่วมกันในการกดให้กันนะพี่น้องกดให้กัน
แมน
ครับ
1 subscribe คือกำลังใจที่ดีที่สุดนะครับ กำลังใจที่ดีที่สุดเลยแหละครับพี่ ฝากพี่น้องให้กำลังใจเราน้ำแน่ครับ ทำแรกๆก็อาจจะบ่เนียนคือยังคนที่เฮ็ดโดนๆเนาะพี่น้องเนาะ
ครับยังใหม่อยู่
เรากำลังศึกษาอยู่เด้อพี่น้องเด้อ ถ้าเราได้อยู่น้ำบกผมหรือครับสร้างหน่อยกับหลายๆคนเนี่ย
แมน
ก็จะมีการแนะนำกันนะครับผมแต่กัน เราอยู่ผู้เดียวเนี่ย มันอาจจะยากแน่นอนมันว่าการเฮ็ดการหยัง พี่น้องก็ต้องดราม่านะครับผมเราให้แบ
โอ้ยน้ำแม่แน่ล่ะ
บคลิปเร็วๆนะครับผม บ่มีอย่างมากมายของพ่อลุงอ่ะ มีเบิ้งให้สนุกสนานเบิ้งว่าด้วยความเฮฮา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
กินข้าวเช้าครับผมพี่น้องครับ
อาหารทะเลครับ
ปลาหมึกที่ บอสบิ๊กที่เอาซื้อมาย่างกินในงานวันเกิด มันเหลือพี่น้องเขาก็ไม่ให้กินตอนเช้านะผม
เด้อพี่น้องเด้อ ขอ ไปเห็น
วันเกิดอลังการมากพี่น้องเมื่อคืนเห็นปะ
เออจะไปยินได้เห็นจับ โอเคจังสัตว์โอเคเออได้ได้ได้ สัตว์สัตว์สัตว์เออใส่เขาหัน
วันเกิดเมื่อคืนเนี่ยบอส บิ๊กบอสแพลวนะครับผม
สุดยอดเลยพี่น้อง
เราอลังการงานสั่งอีหลีพี่น้องเลย
สร้างหน่อยเขาก็ฝืนพี่น้อง
เสื้อผ้ากันแบบ
ทำความสะอาดเรียบร้อย
พี่น้องเห็นเดี๋ยวก็จะเห็นคลิปในคลิปบอสแบบ เสื้อผ้าแบบ
ตื่นขึ้นมาแม่ต่อยบ่อยากเห็นหน้าหมู่บ่อยากให้หมู่เห็นแบบหน้าของแม่
เป็นยัง
มันเละ
มาปีก
เอา
สุดๆเออ เนี่ยพอดีใช่ไหม
บ่อยากอันแม่ต่อยบ่อยากให้ผู้ใดเห็นหน้าดอกเพราะว่าเละเทะ
แบบแซ่บ
ไปแจกบองพี่น้อง ปลาล้าสับ
น้ำหมู
บ่เห็นเลย
อย่าลืมมันนั่นด้วยครับผมปากแน่พี่น้องสินค้าใหม่ละ สินค้าใหม่ของผมนะครับ น้ำปลาร้าต้มสุกทินกรแสงทองนะครับพี่น้อง ขวดละ353ขวดร้อย บ่แพงซ้ำเราดอกพี่น้องซื้อกินแน่ซื้อกินแน่ เออ
แม่นบ่แม่นบ่ติ
บ่แพงซ้ำเรา
ลองเห็นเลยพี่
บ่ร้องเหรอเขา
ขายแล้วขาย
บ่
ขายไปแพง
โอ้ ลองทีละ
353ขวดร้อยนะครับผมเป็นสติ๊กเกอร์เป็นรูปของผมเลยนะครับผมพูดเอาจากผมไปไว้ในบ้านสัก3ขวดแน่ไว้ในครัวก็ได้ดอก ตั้งไว้โชว์ไว้บ้านนะ แต่ว่าขอบคุณยอดออเดอร์นะครับผมทุกท่านนะครับผม ออเดอร์ปังมากนะครับ
ผู้ใดไปไต่เอืองคือเสียงเอือง
ยังอึ้งครับ เนอะเนอะใช่ไหมหมทอไหม
โอ้ ว่าอยู่คือเสียงเอืองว่ะ
เสียงอึ้งหมดแดงเนาะ
โอ้เนื้อทอบ่
ไม่พอ
เดี๋ยวพี่น้องเด้อกินข้าวกัน
ผู้กินได้ก็กินได้ผู้เมาข้างกับเมาข้างพี่น้อง <laughs> แต่ทีมงานนี่บ้านหนักพี่น้องว่าผมแบบกินแบบซอฟๆกินเพื่อดูตัวเอง
เดี๋ยวเห็ดเบียกเนาะ
คันกินเมานักนักเฮ็ดเวียกบ่ได้แล้ว
มอแม่ยังเกม ไว้กับเรือน้ำได้ปะเนี่ยจะอื้อหมกแดงพัดละ ยังเกมเดินลูกซ้ายอันยี่หลาบานนาพี่น้อง ปะนะ
ไม่ใช่หรอว่าจะเสียง
อึ้งเนาะ
ว่ามันว่ากับบุเรอยู่ในทอพุ่นอ่ะ ด้วย นี่แหละเขาเอิ้นว่าล้าวต้มลาว
แม่น
เสียกันเฉยวะ
มาจากคุณ
แซ่บพี่น้อง
สุดยอดสุดยอดครับ
แน่นอนเลยดี
เวลาบ่เดินได้สั่งหน่อย
เดี๋ยวนะครับ
โอ้เดินอยู่โอ้ข่อยมันเห็นสีขาวข่อยว่า
ครับ <laughs> นำ
มันไม่เห็นพี่น้องครับ
ตอนนี้ได้6 นาทีกว่าแล้วครับผม
อ๋อข่อยว่าเนี่ยไปมันโอ้มันเอาไปแต่ไปข่อยแต่ข่อยเนี่ยไม่เห็นเป็นนาที
แต่เห็นจากกระพริบอยู่นะพริบอยู่ดูสีขาวพอดีหมดเนาะ
ไม่กดเท่าหรอกสิบัดนี้ พอลุงกลับบ้านไปไหน
ครับมื้อเสาร์ เดี๋ยวเฮ็ดอันนี้ที่ศึกษาอันนี้ที่ มันยังบ่ทันรู้อยู่
แม่น อยู่กับตุ้ยหนุ่ยตุ้ยหนุ่ยเรื่องเฮ็ด
ไอ้พวก
เปลี่ยนรูปหน้าปกแล้วพี่น้องเราท่านเปลี่ยนหน้าปกคือหมู่บ้านพักกันยากยากยากอีหลีหมู่บ้าน วันนี้เดี๋ยวให้ตุ้ยหนุ่ยเฮ็ดเพราะว่าผมเคยได้เดินทางกลับเพื่อนพี่น้องครับ
กลับมื้อใด
ครับมื้อนี้เด้
กินกันชั่วโมง
สักหน่อยเนี่ยกินเขาเราก็สิไป
นี่ครับ มาอีกไก่ผุดแล้วมันเนาะไก่ไล่ส่วนมันเนาะ
2 อาทิตย์ต่อครั้งพี่น้อง รอบที่13มีแน่นอนแต่ยังไม่รู้วันที่นะครับ มีแน่นอนพี่น้องไม่ต้องห่วง แต่ก็งานโชว์หลากหลายนะครับผมหลากหลายสำหรับทีมงานเขานะครับ
แต่ยิน29หรือจังไดนี่
ไม่ถึงมันนั่นหรอก
แต่มันสิแม่นบ่
เดือนนี้บอก
เออ
ไม่ถึง
โชว์เพื่อนกับสุดยอด
13
กลุ่มค่าเขาเนาะส่วนขึ้นเนาะ
วันที่13
ครั้งที่13
บ่มื้อนี้วันที่13
แม่น
แต่ผมยินจักสิแม่นหรือบ่แม่น
เดี๋ยวรอเราแจ้งพี่น้องเด้อรอบอสแจ้งในเพจหรือใน Facebook นะครับพี่น้องรอติดตามเลยครั้งที่13ตรงกับ มื้อใดนะครับผม ผมซื้อก็ประกาศไปแล้ว เราหาวันที่เหมาะสมนะ
อืม
แล้วคือมาทุกคนที่สะดวก
ครับผม
ผมลุงก็ต้องมาก้อนสองมือเลย
แม่ม นั่งฟัง
มาทำคลิป หลายๆอย่างศึกษาหลายๆอย่างพี่น้อง
เก็บภาพบรรยากาศเนาะ ภาพบรรยากาศ
ก่อนไลฟ์สดพ่อลุงทำอะไรสิแล้วหลายๆอย่างไม่เห็นมาหลอกมาไลฟ์คุณด้วยอีกอ่ะ
แม่ม
ตอนน้องแมนยังพอมาไงเลย
เรื่องสอนงานของแม่ม
แม่น มาหนองานละ
มา แค่ว่าเบิร์ดเดือนนี้ผมมั้ง
เนาะ
เบิร์ดเดือนนี้ผม
คืออิ่มไหมเถอะนะ กินบ่แซ่บดิ
เริ่มสอบว่าอะไรหรอก
ห้องของเรื่องของสอนแล้ว
แม่น
ไม่ได้
จะ8 นาทีให้มัน10 นาทีแล้วทีนี้แล้ว
กัก10 นาทีพอดีพี่น้องนะครับผมทุก กำลังแรงใจเบิ้งคลิปจนจบเด้อนะครับไม่ต้องกดโฆษณาพันเขาดอกมาได้
ครับเหลือไหม
ตอนนี้ลงจากคลิปเราบุนี่
ปล่อยมันหาบ่
แล้วลงสามคลิป
สามบ่
สี่คลิป
ที่คลิปเมื่อซ้อมมันขึ้นวิดีโอสี่วิดีโอ
ต้องติดตามก็ถือเรื่องเลยเนาะ ลึกๆเลย เขาแค่นั้นเหรอไม่ครับ นัวอยู่นัวเนาะ เนาะต้มไข่พี่น้อง กับข้าวหุง
ไข่ต้มต้มไข่
กับข้าวหุง
กินหยังก็บ่แซ่บดอกยังค้างอยู่
นั่งข้างพี่น้องสมัยยังหน่อย
ถอนถอน
ว้ายถอนไปแล้ว
ถอนบ่ได้
เลยพี่น้องเด้อกินข้าวน้ำกันครับผม เขาอยากไปทำความสะอาดตอนรุ่นพี่น้อง
แม่น
โอ้มีหลาย
ล้าง
เบิดมือพุ่นละมื้อนี้
ไปดีไป เป็นคนหันคนนี่มากเลย
เบิดมือแน่นอนล่ะมื้อนี้
เบิดมือบ่ได้ไปไส
ครับ คนหันคนนี้มาช่วยกัน
ตัวทีมงานนักแสดงนักร้องนี่เราถ้าไปอยู่ไปกลับนะครับพอเบิดหน้าที่ก็คือทีมงานแม่ครัวต้องดูแลความสะอาดด้วย
เนี่ย
นะครับผมเก็บของเก็บหยังพี่น้อง หนักอยู่เด้ผู้อยู่เบื้องหลังหนักอีหลีเด้
สุดยอดพี่น้องสุดยอดเลย
ก็สิมีทีมนี่ล่ะทีมแม่ต้อยแหน่อีหลาบ้านนา Channel แหน่สร้างน้อยแหน่ กับสาวจอยแหน่เนี่ยซอยกันกับพ่อลุงแหน่จังซี้
ลุงทิศแสงทองฟินแลนด์
ซอยกันทำความสะอาด
สี่คนนะพี่น้อง
ซั่วสิแล้วพี่น้องเอ้ยหมดมื้อ
แต่ว่า ส่วนมากในคลิปก็ดีเห็นแต่พยายามเห็นแต่พี่นิ้งเนี่ยกลุ่มเนี่ยพี่น้องไปกินข้าวกินน้ำกันพี่น้องส่วนมาก
แม่น เพราะว่าอยู่นำกันตลอดพี่น้อง
แม่นย้อนกันตลอดพี่น้อง
แม่นแท้ช่วงเปิดฤดูกาลผมก็จะอยู่กับเราตลอดนี่ล่ะ
ครับผม
ผมจะได้ถ่ายให้เราพร้อมพี่น้องเอ้ยบัดนี้ สบายใจเลยแล้วขับรถ เบื้องหน้าเบื้องหลังของพ่อลุงเนาะจะได้เห็นชีวิตของพ่อลุงหลายๆอย่างพี่น้องทุกคนอาจจะเห็นพ่อลุง ในคลิปผู้นั้นผู้นี้แหละพี่น้อง
ครับผม
แม่น
ไม่เก็บ
เห็นมาเป็นปีพุ่นละเห็นมาโดนแล้วแม่นบ่
เห็นบ่โดนแล้ว
ทีนี้จะได้ไปเห็นช่องของพ่อลุงจริงๆผู้ลางคนก็ถ่ายเพลินๆไปนิดๆๆจังซี่นะสัมภาษณ์แล้วน้อยๆจังซี่นะบัดนี้เราสิเว้าเองเจรจาเองในคลิปเลยว่าชีวิตประจำวันของลุงทิศแสงทองฟินแลนด์ นี่ละเบื้องหน้าเบื้องหลังการเดินทางอย่างหลายๆอย่างถ้าหมดโควิดยังดอกว่านะครับผมเฮาเดินทางแน่วันนี้ไม่ได้เดินทางเพราะลุงทำอะไรอย่างสินะอยู่บ้านแสงทองฟินแลนด์หรือเดินทางกลับบ้านที่อุบล เพราะลุงเบื้องหน้าเบื้องหลังการอยู่การกินความเป็นไปเป็นมาอยู่บ้านชีวิตเป็นจังไดนะครับผมลุงพอลุงสิถ่ายเบิ่งนะครับผมพี่น้องครับ
ครับเดี๋ยว เราส่งคลิปลุงทิศเนี่ยเมียบ้านเนี่ย
แม่นครับ
อ่า
ถ่ายส้มอยู่เด้อถ่ายให้มือเด้อ
เราก็อยู่นี่อีกมือนึงครับพี่น้องทำความสะอาดเป็นมือนะครับผมแล้วก็มื้ออื่นก็สิเป็นบ่เช้ากับบ่ายแม่นบ่เดินทางกลับ
ช่วงเช้าเช้า
ช่วงเช้า
มันก็มาหอดเนาะ
แต่เช้านะครับผม เอาคลิปนี้ก็ กินข้าวกินน้ำอิ่มพอสมควรนะครับผมฝากติดตามลุงทิศแสงทองฟินแลนด์แม่ต้อยแสงทองฟินแลนด์ช่างน้อยพาเพลินกับผมหนิงทินกรชาแนลครับผมสันๆบ่มีหนิงทินกรหนิงทินกรแสงทองคอยเป็น
ครับผม ครับ
Facebook นะครับผมฝากพี่น้องติดตามให้กำลังแรงใจเบิดสุขุสุขคนครับผมคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดี
ฝากด้วยครับเด้อ
คร
ครับ
ครัับ
บ